สวัสดีครับ ผมเต้ตีตามไม่ดีนะครับ วันนี้อยู่กันที่งาน Motor Expo นะครับ ใน รอบสื่อมวลชนและรอบ VIP นะครับ พาเดินชมรอบๆแล้วกันนะครับ วันนี้นะรอบแบบไวๆตอนนี้อยู่ที่เกตวอลนะครับ มีกระบะโอเออร์นะครับ แทง300นะครับฮาวาวนะครับออร่ามาโชว์ข้ามกันลีฟมอเตอร์นะครับ G9 นะครับ ยังไม่เปิดตัวยังคลุมผ้าอยู่ มาเป็นออดี้นะครับทางเดนซ่านะครับ Denza Phantom Edition นะครับ เปลี่ยนกระจังมาใหม่นะมีตัวก่อนเซลล์ส่งข้อมูลมาให้ผมอยู่นะครับ ถัดมาก็ BYD นะครับนะ ที่น้องร่วมค่ายนะครับ ยังมี Atto 3มี BYD เป็น Denza B5 นะครับ ก็มี BYD T1 ใช่ T1 ดิ TI7 นะครับ Denza D9 ก็ยังโชว์ MG นะครับ Maxus IM6 นะครับ Buster ครับ MG S5 EV นะครับ IM6 ครับ ไฮไลท์เป็น Mercedes-Benz นะครับแต่เป็น Slide on Camper นะครับ ถอดออกได้นะเข้าท่า G e-Tron ยังคลุมผ้าอยู่นะครับ ยังไม่เปิดมาเป็น Honda นะครับ ก็ มีไฮไลท์อะไรไหม แต่ผมชอบน้องเขามากเลยเนี่ย น่ารักนะครับ เงินเต้นดุกดิก Mazda อันนี้ยังคลุมผ้านะ Tesla ครับ BMW X3 ใหม่นะครับ M50 X Drive BMW นะครับ 4 CS ครับอันนี้ M5 นะครับ MTCS ครับเขียวสดใส XM นะครับ M2 นะครับ 6 ล้าน 4ครับมินิน่ารักดีครับมีใส่หูฟังด้วย ตรงข้ามกันเป็นหลีดดารานะครับมันอยู่กับมินิก็อยู่ติดข้างกัน ข้างกันก็เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ BMW Motorrad นะครับ Certified Benz Certified เจนรถตู้คันใหญ่มาก โอมาดะแจคู่นะครับ J7 6T นะ ขอดูนิดนึงยังไม่เคยดูครับดีดูภายในกันหน่อยครับ มีที่รองน่องนะ มือจับเท่ดีร้านนะครับ 99,000ดูอีกคันนะ J6 EV คือผมว่า interior โอเคเลยอะแต่งนะครับ สวยดีเบอรี่นะครับ รี่ X Vantage นะครับ ET9 Tiggo 8 on to Pay Hot Wheels ครับ เดี๋ยวต้องแวะมาดูสักหน่อยมีอะไรน่าสนใจนะมี Matchbox มาด้วยครับ สีนะเอาโดรนมาโชว์ครับอันนี้ UT ครับขวัญใจมหาชนครับ อันนี้ก็เป็น Zeekr นะครับ รอบนี้น่าจะยังไม่มีไฮไลท์ตรงนี้จะเป็นพวก accessory นะครับ แล้วก็ มีเรือมาครับ รีสันครับ ไปกันที่บูธ XPENG รอบสุดกันนี้เลยครับ ที่นอนนะครับ